แล้วครับก่อนไปชมคลิปนะเรามาดูอัตราเร่งของเขาก่อนนะครับ นะฮะ ความร้อนนิ่งๆมากนะ ระบบน้ำเนี่ยผมรับประกันให้เลยนะครับ แล้วก็เกียร์ด้วยเกียร์ไม่ถอยไม่เข้าไม่เปลี่ยนเนี่ยผมรับประกันเลยซื้อคืนเลย เอาจริงๆนี่ไม่ใช่ว่าขายถูกแล้วส่งเดชขายซีซัวมั่วๆนิ่มๆไปนะฮะ นะครับเราก็มีจรรยาบรรณอยู่บ้างนะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับมีเก็บช่วงล่างเอ่อ สามหมื่นแปดพัน บาทเนี่ยแอร์เย็นนะครับ เอ่อเดินทางไกลได้นะฮะกระจกไฟฟ้าประตูเซ็นทรัลล็อกนะครับแต่ว่ามีเก็บช่วงล่างนะคุณผู้ชม ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าโอเคนะ น้ำมันอย่างเดียวนะครับเคยแก๊สยกเลิกแล้วความร้อนจะอยู่เท่านี้เกือบเกือบครึ่งนะครับแต่ไม่ถึง เอาล่ะไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สวัสดีครับผมพบกับ BigChorn รถบ้านอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เคยดูรีวิวก่อนหน้านี้ไปนะฮะของเจ้าคันนี้เนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยลืมมันไปเลยนะครับเซ็ตสมองใหม่ลืมไปเลยนะครับเหมือนกับว่าคลิปนั้นไม่เคยเกิดขึ้นนะครับผมจะมารีวิวใหม่นะครับแต่ราคาเดิมและที่สำคัญคือผมทำแอร์แล้วนะครับเปลี่ยนมือเปิดแล้วนะฮะแล้วก็มีทำการเเดินใบพัดท่อน้ำใหม่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับกับเชฟโรเลต อาวีโอเกียร์ออโต้ขึ้นอยู่สี่เคยแก๊สยกเลิกแล้ว ตกหลุมดังอย่างเดียวนะครับเลี้ยวไม่ดังตำหนินะฮะตกหลุมดังอย่างเดียวเลี้ยวไม่ดังราคา สามหมื่นแปดพัน บาทภาษีไม่ขาดหมดกันยา ปีหน้าเลยหกเจ็ดเลยนะครับผมเอาละครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับโอ้โหต้องนานก็ไม่มาจอดข้างๆดูสิไปครับต้องขยับอีกแล้ว เอาละครับผมคุณผู้ชมอ่าสามหมื่นแปดพันบาทนะครับตอนนี้ก็ล้างเลี่ยมๆแล้วคราวที่แล้วมันไปจอดเอ่อตรงฝั่งนู้นนะครับซึ่งมันจะมีเอ่อมุมอับนะแสงมันก็เลยน้อยนะฮะทำให้คุณผู้ชมไม่เห็นครับสีเนี่ยจะมีประตูนะครับเอ่อช่วงไหล่ขวานะฮะสองบานเลยนะครับไปยันข้างหน้าเนี่ยจะซีดนะครับ นี่แล้วก็มีการชนหลังนะแต่จะมีแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับสามหมื่นแปดพันบาทนะ เอ่อแอร์เย็นนะครับเอ่อมีแค่ตกหลุมดังเดียวนะครับตกหลุมดังนี่มันจะซ่อมถูกกว่าเลี้ยวดังนะครับเพราะเลี้ยวดังเนี่ยมันจะเป็นพอขับนะอาจจะเป็นพวกลูกหมากคันชักคันส่งอะไรก็ว่าไปปีกนกล่างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่สีก็จะมีนิดนึงนะฝั่งเนี้ยก็จะมีด่างๆนี้นะครับเป็นวงวงวงนี้ ครับแต่ว่าอย่างอื่นดูแล้วเงานะรถไม่เคยชนหนักคุณผู้ชม นะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเคยติดหางนะครับหางหลังนะแล้วก็ออกไปนะครับ กล้องนี่ต่อไปแล้วนะเดินไปแล้วใส่เกียร์ถอยก็มีไฟนะครับใช้ได้ด้วยนะไฟท่อนิโตะนะครับ นี่ ตัวถังสวยนะ รถไม่ผุนะครับ พวกระบบโช้คต่างๆดีนะฮะนี่กันศาสตร์ อาร์ วี โอ คือราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะผมไม่ได้กวนนะ เอ่อคือแค่ถ้าช่วงล่างดังอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่ามันก็โอเคนะไม่ใช่ว่าโอ้โหช่วงล่างดังเกียร์ไม่ถอยด้วยคันนี้เกียร์ดีรับประกันเกียร์ให้ด้วยสามสิบวันนี่จานเบรกเซาะร่องนะครับรันซับ นะครับไฟหน้าก็นี่แบบนี้ครับจะมีหม่นๆนิดนึงนะตรงนี้ก็ติดด้วยนะครับมันเป็นไฟเหมือน daylight นะครับแล้วก็สว่างเหมือนกันนะทะเบียนไม่ขาดนะครับเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับคราวที่แล้วก็ตรงนี้มันจะดึงดึงดึงนี่ทำแล้วนะฮะเจาะน็อตยึดนะครับสวยงาม นะครับก็เป็นเอ่อดูดีอะนะฮะมือเปิดก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับคราวแล้วที่ผมรีวิวไปค่อนข้างดิบค่อนข้างเถื่อนนะก็รอบนี้จะมาแก้ตัวนะครับแล้วก็ล้างให้มันดูดีขึ้นด้วยนะฮะอ้าวไปดูกันที่ห้องเครื่องกันนะครับกับเชฟโรเลต สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับขับเดินทางไกลได้ตกหลุมดังอย่างเดียว สามหมื่นแปดพัน บาทถ้าไม่โลกสวยได้รถขี่แน่นอนครับผมเอาละคุณผู้ชมมาต่อกันเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยหน้าตาเดิมสนิทเลยนะฮะ น็อตไม่ขยับคุณผู้ชมครับ อ้าวเดี๋ยวหาว่าโม้เอาดูน็อตเลย นี่ น็อตไม่ขยับเลยฮะ ภาษีไม่ขาดด้วยที่สำคัญ เอกสารพร้อมโอนซื้อปีนี้ก็ต่อภาษีปีหน้า สามหมื่นแปดพัน โอ้ ไปหาที่ไหนนะครับ นี่แบตให้ดูแบตเลยไม่ได้โกหกนะจริงๆจะถอดเปลี่ยนก็ยังได้เลยไปใส่เชฟคันอื่น นี่ หกหกนะครับ หมดหกหกแบตเอ้ยแบตใส่มาตอนหกหกเดือนห้า นะครับแต่ไอผมประเภทว่าไม่ไม่ชอบยำมานะฮะนะครับผมแต่ว่าชอบกินลาบมากกว่านะฮะ <laughs> โอ้มุกอะไรของมันวะไอชอนเอาละครับแอร์เย็นนะครับเดินทางไกลได้นะครับท่อน้ำตอนแรกก็เป็นมันต่อเป็นครอบป้องมานะก็บายพาสเดินเป็นเส้นเดียวนะครับอ่าโอเคนี่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะดูน้ำนะครับเดินทางไกลได้นะเครื่องเกียร์ดีนะครับรับประกันเกียร์ให้ด้วยครับสำหรับใครที่กังวลว่าให้เกียร์มันจะกระตุกหรือว่าเกียร์ไม่เปลี่ยนหรือว่าเข้าตอนเช้าเครื่องเย็นไม่ถอยหรือเปล่ารับประกันเกียร์สามสิบวันในใบสัญญาซื้อขายครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จัดโปรโมชั่นช่วงปีใหม่นะฮะ สำหรับใครที่ต้องการรถใช้งานจริงๆและงบไม่พอต่อรองมาขายได้ขายไปดูภายในครับ เอาละครับภายในก็แบบนี้นะฮะ โอ้โห เดิมๆนะครับก็จะมีคราบมีอะไรบ้างนะ ตามสภาพนะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทเบาะตรงนี้มีขาด เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูด้วย คุณผู้ชมครับกุญแจอยู่นี่ ถ่านหมด สตาร์ทเครื่อง เครื่องเดียวติดไฟไม่มีโชว์ นะฮะนี่เปิดแอร์แล้ว เปิดแอร์ด้วยนะนี่รอบนิ่งไม่มีสวิงไม่มีหอบไม่มีเร่งฮือถือถือ นะครับ อ่าฮะแอร์เย็นจริงๆแอร์เย็นด้วยนะครับเย็นจริงๆครับไม่ไม่ได้โกหกทำมาแล้วนะ นะครับ อ่าโอเคตรงนี้ก็จะมีนี่มีประกันด้วยที่สำคัญมีประกันภาษีหกเจ็ดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นรูปเอาไว้กระจกไฟฟ้าใช้งานได้หมดเลยนะครับบานหลังขวาเนี่ยจะลงนิดเดียวนะฮะ อ้าวได้ครับเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ในด้านหลังนะเอานิดนึงเดี๋ยวก่อนเลขไมล์ยังไม่ดูเลย สองแสนสองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับ โอเค นะฮะไปรับชมกันต่อที่ในเบาะด้านหลังกัน เอาละครับภายในด้านหลังนะครับก็ นะฮะมีคราบมีอะไรบ้างนะครับคราบน้ำ นะฮะตัวนี้เนี่ยเบาะจะสามารถพับได้นะ นะครับนี่ข้างหลังก็จะมีไฟ สีม่วงด้วยเบาะพับได้สองข้างเลยทำให้เอ่อเรา เอ่อด้วยที่เป็นรถเก๋งเนี่ยมันจะใส่สัมภาระได้น้อยใช่ไหม โอ้โห เอ้ยอย่าให้ต้องทุลักทุเล โอเคได้แล้ว กัดฟันก่อนก่อนเลย อ่ะโอเคมันก็พับปรับราบได้แบบนี้เลยคุณผู้ชมครับทำให้มีพื้นที่ใส่โต๊ะหรือว่าจะไปเปิดท้ายขายของคนสำหรับเริ่มต้นการค้าการขายนะฮะรถคันเล็กๆคันเดียวเนี่ยมันก็เอาอยู่นะแล้วก็ตอนนี้เป็นน้ำมันเนาะเคยแก๊สนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนจอเนี่ยเออมันเคยติดนะครับตอนนี้ไม่ติดแล้วนะฮะต่อกล้องข้างหลังไว้แล้วด้วยแล้วครับไปทำจอให้ติดก็จะสามารถดูกล้องได้นะครับนะครับผมอ่ะโอเคตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำที่วางแก้วน้ำตรงกลางนั้นมีอีกสองอันนะอืม โอเคครับผมมาดูกันต่อที่ในเอ่อห้องฝากระโปรงหลังกันครับเอาละครับนี่ผมติดเครื่องอยู่ด้วยนะเนี่ยมาดูกันต่อที่ในห้องฝากระโปรงหลังนะฮะ รถคันนี้นะต้องบอกว่าเดิมจริงๆครับคุณผู้ชม ไม่เคยชนหนักนะเฮ้ยราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนี่ ถ้าถ้าถ้าเกิดว่าตั้งงบเอาไว้เนี่ยก็อาจจะไปมองสามห่วงนะโดเรมอน เอ่อ บี สิบเอ็ด บี สิบเอ็ด อาจจะไม่ถึงอาจจะ สองหมื่นกว่าบาท แต่นี่ สามหมื่นแปดพัน บาทได้รถปี สองพันแปด นะครับไม่ถือว่าไม่ถือว่าช้ำไม่ถือว่าโทรมนะนี่เคยติดแก๊สก็รายงานกันตรงนะครับ ไม่เสียเวลาแน่นอนฮะไม่มีการแบบหลอกให้มาดูรถแล้วบอกว่ารถสวยแล้วมาดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาเออกะว่ามาจะมามัดมือชกหน้างานไม่มีครับคุณผู้ชม นะครับ ประเมินให้เรียบร้อยนะครับบอกกันให้หมดจดนะครับแล้วคุณผู้ชมตัดสินใจเองนะครับไม่ได้บังคับนะครับมาลองรถจนกว่าจะพอใจเดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้ นะฮะกับราคา สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งครับผม จบแล้วนะครับสำหรับเชฟโรเลตราคา สามหมื่นแปดพัน บาทดูรีวิวแล้วเป็นไงครับคุณตัดสินใจเองได้เลยนะเล่มครบนะภาษีไม่ขาดหกเจ็ดนะครับเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับโอนไม่ได้ซื้อคืนเต็มจำนวนรับประกันเครื่องสามสิบวันนะครับรับประกันเกียร์ให้สามสิบวันด้วยโอ้โหระบบน้ำนิ่งๆไม่มีหายไม่มีแห้งไม่ต้องคอยเติมนะครับผมใครหารถใช้งานนะครับราคาไม่แพง สามหมื่น บาทโลกไม่สวยนะผมบอกต้องอยู่บนโลกแห่งความจริงครับกับราคา สามหมื่นแปดพัน บาทไอ้คันนี้เนี่ยช่างกิโลเนี่ยซื้อขายซากกันก็ สองหมื่นห้าพัน แล้วคุณผู้ชมนะ สองหมื่นห้าพัน นี่ไม่มีเล่มด้วยนะเป็นรถที่ผ่อนได้หมดเลยเจ้าของเองนะครับนี่เอาเล่มไปด้วยเอกสารพร้อมโอนนะครับผมเอาไปเลยครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับสำหรับ BigChorn รถบ้านต้องเป็น เอฟ ซี แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับใครไม่กดติดตามไม่ว่าใครจะเห็นผมรีวิวคลิปนี้ที่ไหนนะครับกดตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ YouTube นะครับหรือว่าจะเป็น Facebook ก็ตามนะครับผมเอาละครับผมสำหรับนี้BigChorn รถบ้านลาไปเลยครับ เอ่อเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แหมมันรัวมันรัวมันแลบมันแลบดูรถได้ที่บิ๊กซีอ้อมใหญ่โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ สามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครงบไม่พอต่อรองมาขายได้ขายเอาไปเลยนะครับผมสวัสดีBigChornรถบ้านลาไปเลยครับสวัสดีครับ ไป ขับเข้าบ้านแล้วนะรอรอลูกค้าดีกว่ารอคนจริงนะครับ <laughs> รอเอ่อเนื้อคู่แล้วกันนะ นี่ผมบอกเลยนะว่าตกหลุมดังก็คือตกหลุมดังนะครับเลี้ยวไม่ดังนี่เนี่ยหักขวาสุดละ นี่หักส่งด้วยไงเร่งส่งนี่ตกหลุมดังได้ยินไหมครับ ได้ยินนะ นะครับ ขับดี โอ้โหพุ่ง นะครับ นี่ คือถ้าทางเรียบๆมันก็ไม่ไม่มีเสียงอะไรนะแต่ว่าถ้าตกหลุมมันจะมีเสียงดังนะครับรายงานตรงครับมาไม่เสียเวลาขอบคุณครับ